สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นโดยภาพรวมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีเรื่องอะไรที่จะต้องระมัดระวังมีเรื่องอะไรที่จะต้องคอยดูแลหรือให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะครับเราจะเริ่มจากตัวตนวาสนาของชาวลัคนาราศีมิถุนกันก่อนเลยนะครับคุณได้ไพ่พระศิวะแสดงเห็นได้ว่าในปีหน้านี้คุณจะมีพลังอำนาจคุณจะมีความสามารถในสิ่งต่างๆที่คุณนั้นจะกระทำได้นะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เพราะบางทีคุณตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์โดยที่ไม่ใช้เหตุผลไตร่ตรองซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้นะครับดังนั้นในช่วงจังหวะเวลาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเพียงแค่ว่าพยายามใช้สติอย่าใช้ความใจร้อนหรือว่าอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปเชื่อได้ว่าอำนาจบารมีของคุณนั้นหรือสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและหลักฐานบ้านช่องของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณได้ไพ่พระแม่คงคาและได้ไพ่พระพายนะครับบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นการเงินการทองของคุณนั้นจะเริ่มขยับตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับจะเริ่มมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากกว่าอดีตที่ผ่านมาอย่างแน่นอนไม่ต้องปฏิเสธเลยนะครับในเรื่องของความผันผวนความอะไรอาจจะยังมีอยู่บ้างแต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็จะสามารถที่จะพัฒนาทางด้านการเงินหรือมีรายได้ทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะเตือนแบบนี้นะครับว่าทำอะไรแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการรีโนเวทบ้านปรับปรุงดูแลบ้านหรือมีการซื้อบ้านใหม่ทำอะไรก็แล้วแต่คิดให้รอบคอบนะครับอย่าตัดสินใจหรือทำอะไรโดยที่ไม่คิดหรือไตร่ตรองให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะทำแล้วทำซ้ำทำย้อนไปย้อนมาอาจจะเสียเงินไปมากกว่าเดิมก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณได้ไพ่กามเทพนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้จะมีความรักใคร่กลมเกลียวมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับมีอะไรเนี่ยก็คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศร่วมกับพี่น้องหรือคนในครอบครัวในช่วงจังหวะเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของบุตรหลานบริวารคุณได้ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายเล็งเห็นได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากบุตรหลานบริวารหรือตัวคุณเองนั้นอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือบุตรหลานบริวารปัจจุบันทันด่วนหรือบางทีอาจจะมีการรับอาสาที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการทำงานซึ่งถือได้ว่ามีโอกาสที่จะทำให้การงานของคุณนั้นแก้ไขปัญหาหรือหลุดพ้นได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าอย่ารับอะไรมากจนเกินไปแค่นั้นเองนะครับสำหรับปัญหาอุปสรรคของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณแสดงให้เห็นได้ว่าอยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินในปี สองพั ห้าร้อยสิบแปด นี้อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวแต่คุณนั้นจะต้องแลกมาด้วยความรู้ความสามารถความเหน็ดเหนื่อยความตั้งใจและความอดทนสิ่งต่างๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งตัวคุณเองนั้นจะนำพาให้คุณนั้นได้เจอเจอหน้าที่การงานที่ใช่ได้เจอเจอแหล่งหาเงินที่ถูกต้องและจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าคุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้มีความอดทนอดกลั้นอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปปีหน้าเป็นปีทองของชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างไม่ต้องลังเลใจเลยทีเดียวครับในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนคุณได้ไพ่พระขันธกุมารสำหรับคนโสดนั้นต้องบอกได้ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตนเองค่อนข้างสูงใครที่เข้ามาหากมีความคิดเห็นขัดแย้งกับคุณนั้นคุณก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะปลาบปลื้มสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าหากว่าเขาคล้อยตามคุณเขาเชื่อมั่นในตัวคุณก็สามารถที่จะพบรักสิ่งที่ดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในปีหน้านี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องมีการพูดคุยกันให้มากขึ้นนิดนึงอย่าพยายามเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักพยายามแชร์ความคิดกันคุยกันหาทางออกที่ดีที่สุดความรักของคุณนั้นจะช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันและสามารถที่จะแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องใจหรือมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้ดั่งเดิมมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณได้ดีมากกว่าเดิมเพียงแค่ว่าคุณอย่ามีอีโก้เข้าหากันนั่นเองนะครับในเรื่องของสุขภาพนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนคุณได้ไพ่เทพพระอังคารต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในปีหน้านี้เนี่ยเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องทำอะไรที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับคุณจะต้องใช้ความอดทนใช้ความต่อสู้ใช้ร่างกายเยอะก็จะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นหากคุณทำอะไรที่มันรุนแรงหรือหนักจนเกินกำลังคุณอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อหรือคุณอาจจะร่างกายพังในช่วงปีหน้าได้ดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นทนุถนอมหรือทำอะไรอย่าเกินตัวจนเกินไปจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะดูแลรักษาสุขภาพและทำงานทำเงินให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับความสุขความสมหวังของชาวลัคนาราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้คุณได้ไพ่พระอสุริราหูต้องบอกว่าความสุขของคุณนั้นยังมีความอึมครึมอยู่นะครับบางครั้งก็สุขบางครั้งก็ทุกข์อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังอาจจะต้องมีการผ่าตัดที่อาจจะทำให้คุณนั้นมีความกังวลใจอยู่บ้างนะครับบางคนนั้นอาจถ้าดีหน่อยอาจจะเป็นการแค่เป็นแผลหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็อาจอยากจะให้คุณระมัดระวังป้องกันเอาไว้ก่อนจะเป็นการดีนะครับความสุขของคุณนั้นอาจจะยังเป็นความสุขที่คุณนั้นอาจจะอยู่เป็นเบื้องหลังนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณเป็นการให้แต่ไม่แสดงตัวตนและจะทำให้คุณนั้นมีความสุขในจิตใจภายในตัวคุณและจะทำให้คุณนั้นพอใจในสิ่งที่คุณมีแม้จะไม่สุขสมหวังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจก็ถือได้ว่าอย่างน้อยที่สุดก็มีความสุขทางใจอย่างน้อยตัวคุณรู้แม้คนที่เขารับเขาไม่รู้ว่าได้รับความช่วยเหลือจากคุณแต่คุณก็มีความสุขที่คุณจะได้เป็นผู้ให้นะครับสำหรับในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงคุณได้ไพ่พระเทวฤาษีและได้ไพ่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะครับคุณจะมีความอึดอัดใจในเรื่องของการงานพอสมควรแต่คุณจะได้รับคำปรึกษาได้รับคำชี้แนะหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพียงแค่ว่าคุณต้องมีความมั่นอกมั่นใจคุณต้องมีความ เด็ดขาดในเรื่องของการงานในบางสิ่งบางอย่างอึดอัดหรือมีความกดดันในช่วงจังหวะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นสรุปคำทำนายของชาวลัคนาราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ คุณได้ไพ่รจนากับนางสังทอง บอกได้ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้จะเป็นช่วงในการเปลี่ยนถ่ายหรือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนมากมายเลยทีเดียวนะครับ จะมีสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำและคุณจะได้ลองทำ มีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนหน้าที่การงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนลักษณะของการทำงาน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนในการหาช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดน ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุน เพราะการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ของคุณนี้จะนำพาซึ่งโชคลาภการงานการเงินและความรักให้คุณนั้นมีความสุขสมบูรณ์อย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ อย่างน้อยที่สุดหากใครที่พื้นฐานดวงแย่ๆก็ยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จและมีอะไรดีๆมากกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ครับ